สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าโอ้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 สวัสดีจ้า โอ้ยเจมาเข้าป่าอีกแล้วทุกคนวันนี้ฝนตก ดูนะ วันนี้ฝนตก แต่ก็อยากเข้าป่าเนาะ ก็เลยมาอันนี้ได้ไหมอ่ะสามดอกอุ้ยเดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อน เดี๋ยว อยากเข้าป่าทนไม่ได้ละ ฝนตกก็เข้ามาเนาะ เข้ามาดูค่ะทุกคนไปไปดูกัน ไปดูต่ออันนี้ เออตอนนั้นเจ๊เคยมาเห็นเอ่อ เห็ดหูหนูค่ะแถวนี้แต่ว่า จำไม่ได้แล้วนะคะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ เดินเดินหันหันหามอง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  ดอกแรกของวันนี้จ้า โอ้ทุกคน ดูค่ะ สวยอะ สวยทุกคนแล้ว เจ๊อยากจะให้รู้มากเลยว่า วันนี้กะว่ามาแป๊บเดียวเนาะ เลยเอาตะกร้ามานิดเดียว <laughs> ทุกคนแต่ทำไมดอกเห็ดมันรู้สึกใหญ่เหลือเกินอ่ะ ทำไมเห็ดมันใหญ่จังเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะไม่รู้จะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ เราก็ มาด้อมด้อมมองมอง ได้ไหมนี่ สวยอยู่นะ สวยอยู่ค่ะทุกคนสองดอกแล้ว สองดอกจะเต็มตะกร้าแล้วทุกคน เฮ้ย เจ๊ว่าจะมาเอาดอกงามๆเล็กๆแต่ไม่เจอเลยจ้ะ เจอแต่ดอกใหญ่ๆนะ เห็ด เห็ดป่านี้มันยังไง วันนี้มัน ดูท่าทางฝนจะตก ฝนจะลงมาอีกแล้วจ้ะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊ไปเดินหาก่อนค่ะ ดูค่ะมาที่เดิมรอยเดิมที่เก็บไปแล้ว เขาก็ยังออก <laughs> โอ้ยสวยค่ะ ดอกนี้สวยมาก นี่ โอ้ สวย ไม่ตัดขาไปค่ะ <laughs> ฝนจะตก ฝนจะตกตัดขาก็บ่ตัดด้วยค่ะ เอามีดมายุคันบ่ตัด เดี๋ยวค่อยไปตัด นี่ค่ะทุกคน นี่ดอกเล็กๆนี่โอ้ยป่าไหม ทุกคนป่ามันเล็กมาก ไปหามุดค่ะมุด มุดค่ะ สามดอกก็จะเต็มตะกร้าเล็กแล้ว แล้ววันนี้ถุงพลาสติกไม่มีนะคะเพราะว่า ถุงพลาสติกเจ๊ย้ายไปไว้ อีกรถหนึ่งเนาะ ก็เลยบ่มีถุงมา เห็นไหมคะทุกคนช่วยเจ๊หาหน่อยเด้อ ใส่ละบาทนี่ เห็ดเขาเพิ่งออกนะมันจะหายากยากหน่อยเนาะ ต้องค่อยๆดู <laughs> ทุกระเบียบนิ้ว นะ เห็ดแม่มดค่ะทุกคนนั่น เห็ดแม่มดเจ๊ไม่เก็บนะจ๊ะ โอ้ย พาทุกคนก้มก่อน นู่นค่ะ ดอกหนึ่งแต่ไม่รู้ว่า ใช่เห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดแม่มดไม่รู้เนาะ อ้าทุกคนดู ยิ่งงวดที่แล้วเจ๊เดินมาไม่ถึงตรงนี้ดู พลาดไปเลยนะจ๊ะ เห็ดแม่มดทุกคนสองดอกนะ คันเจ๊บอกเก็บไป นี่ เห็ดแม่มดค่ะ สองดอก สองดอกแต่ไม่เก็บงงมาก เฮ้ย โอ้ยทุกคนป่านี้มันเตี้ยมากเลย สงสัยไม่ไหวค่ะ ไปค่ะเดินออกไปค่ะ อ๋อเห็ดเหลือง โอ้สวยสดมาก เอาไปประดับจ้ะ อึบอึบนี่ ปิดไว้ โอ้โห ทุกคน เจ๊เดินเก็บเห็ดข้างๆทางเองนั่นเนี่ย จะเก็บแค่สิบห้านาทีค่ะวันนี้ มีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูข้างๆทางตรงนั้นค่ะ นู่นค่ะทาง เก็บเห็ดข้างทางพี่น้องผึ้งขาลาย กำลังขึ้นเลยจ้ะทุกคน โอ้ย โอ้ย ตายหมวกหลุด นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้จ้ะ สามดอกอยู่นี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่นะพอแกงวันนี้ เจ๊จะมาเก็บแล้วก็ไปหาเพื่อนแล้วก็จะไปแกง สู่กันกินจ้ะ นู่นนะคะทุกคนนู่น นู่นนะเดี๋ยวเจ๊จะเดินอ้อมไปทางเนาะ เดี๋ยวดูข้างทางนั่นแหละเห็ดมันชอบออกข้างทางจ้ะ โอ้ยนี่ค่ะ ลุยมาอึบ ได้ไหมนี่ โอ้ยมันไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ยอุตส่าห์ลุยมา ไปค่ะไปค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม นี่ ฝนก็มา คนก็จะเก็บเห็ดนู่นนะคะ นู่นทุกคนข้างในนู่นค่ะ เดี๋ยวเจ๊ลุยไปข้างในก่อนค่ะ ดอกตุมุตุมิ อุ๊ย เปียกปอนหมดเลยจ้ะ ฝนตกนะ <laughs> เปียกปอนหมดโอ้ยทุกคนนั่น นู่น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  เปียกเบิดทุกคนค่ะ เปียกหมดเลยจ้ะ ฝนตก เด้อ ฮะ โอ้นู่น นู่นนู่นนู่นข้างในอีกนู่น โอ้ยิ่งหายิ่งเจอทุกคน ฝนตกก็ไม่ถอยนะเรา สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยเอาใจช่วยเจ้หน่อยเด้อทุกคนค่ะ ป๊าดทุกคน ป๊าด ฝนกำลังตกเห็ดก็ออก นี่จ้า เพีย ป๊าดทุกคน อ๋อมีสองดอกอุ้ยงามจ้ะ ป๊าดงาม เอา ขอเต็มตะกร้านี้ก็จะถอยป้าทุกคนดู ทุกคนดูจ้ะ รถก็มาจ้ะเจ๊ก็เก็บเห็ดนะจ๊ะ ไปหาต่อ นั่งเก็บข้างทางค่ะ ดูรถ โอ้รถมาค่ะ ป๊าดดูค่ะทุกคน ดูค่ะ ไม่เก็บไปหมดนะคะ เก็บดอกนี้ โอ้ยมันแก่แล้วค่ะทุกคน โอ้โอ้นี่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 เด้นี่เด้ นี่ ลูกน้อยเขานี่ อันนี้เก็บเราเก็บแบบนี้ไป นี่ เก็บลูกตุมุตุมิไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นป่าเห็ดผึ้งเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะเลยนี่ก็ครอบครัวนะจ๊ะเขาต้องมีอีกนะคะแต่ว่าหาไม่เจอเนาะ เขายังเล็กอยู่เนาะ เมื่อกี้เจ๊เจอสองลูกแฝดแต่ว่า ไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะเพราะว่า ฝนหำแห้ง ไหนอะ มีอีกไหมคะทุกคน ไปจ้ะเดี๋ยว ไปเดินดูด้วยกันนิดนึงสิ โอ้ย ตื่นเต้น วิ่งอยู่คนเดียวค่ะ วิ่งอยู่คนเดียวในป่า หาไม่เจอทุกคน เจ๊ไปหาก่อน แดดออกแล้วทุกคน แดดออก แต่ฝน ก็ตกนะคะ อันนี้เห็ดพิษ นี่ค่ะเห็ดพิษค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเดินต่อ นู่นค่ะอยู่ใกล้รถอีกแล้ว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนดู ดู ได้พอแกงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแกงกัน จะไปแกงเก็บเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เก็บแมงลักจากสวน วันนี้เขาทำงานกันนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรนะ เอ่อ ศูนย์วัวค่ะ นี่มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเจ๊ไม่รู้จัก นะคะ อ๋อ เขาเป็นฟาร์มวัวค่ะทุกคนตัวนี้เนาะ ฟาร์มวัวอยู่ ใกล้ๆบ้านเจ้อันนี้อะไรเนาะนี่ ยังเนาะนี่ ไม่คุ้นเลยค่ะ โอ้ยทุกคนเจ๊เห็นอะไรไม่รู้ ไปดูไปดูค่ะ ใช่ไหมเห็นแวบๆนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บกลุ่มนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ไปแกงเห็ดกันค่ะ นี่ เราก็จะไปเก็บโอ้ยทุกคนดู ป๊าด ทิ้งท้ายด้วยแบบ สวยๆเลยจ้ะ ดอกสวยๆนั่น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  นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะมาอีกค่ะป่านี้เพราะว่าอุ้ยมีสามดอกตัวนี่ นี่ค่ะป๊าดงาม จุ้ยไหม งามหลาย นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง นี่สวย เพิด สวยจังค่ะ ดอกตุมุตุมิ นี่ค่ะ สวยมากเลย ไปค่ะทุกคนเรากลับ เพราะเดี๋ยวฝนมาอีกรอบนึงมันจะไม่สนุกเอา วันนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่า เจ๊ก็วิ่งเข้าป่าหมดแล้ว <laughs> นี่ เก็บเห็ดสิบห้านาทีค่ะทุกคน ได้เท่านี้ก็โอเค เก็บเพื่อไปแกงเลยค่ะอันนี้อะไรคะ อันนี้เห็ดอะไรเห็ดผึ้งมะนาวปะ เห็ดมะนาวปะนี่ เห็ดมะนาวทุกคน เห็ดผึ้งมะนาวจ้า ออกแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ จริงๆอ่ะเจ๊ อยากจะเข้าป่านี้ค่ะ เข้าไปอีกข้างในนู่นค่ะแต่ว่า มัน พอแล้ววันนี้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่เดี๋ยวเจ๊เอาไปให้เพื่อนๆดูว่า เห็ดมะนาวมันเป็นแบบนี้ มีดอกเดียวพ่อดอกเดียว เห็ดมะนาวปีที่แล้วเก็บเห็ดมะนาวได้เยอะเลยค่ะ อ่ะ จอดรถไว้ตรงนี้ <laughs> รถประจำตำแหน่งนะคะ อืม ไปจ้ะไปแกงกันจ้า นี่ค่ะ มาถึงสวนแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาเก็บแมงลักสดๆอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะ ไปแกงเห็ดเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เอาไปเอาที่ดอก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 นี่มันเผ็ดดี ไปเอาตรงดอกนี่นี่นี่ดอกดอกนี่ ดอกดอก เพีย โอ้อันนี้ดอกแล้วเหรอเนี่ย ไม่ดอกเด้อนี่ หรือว่าซุปเห็ดดี <laughs> แกงแหละแกงแหละได้เยอะดีเนาะ ปึ๊บ ไปจ้าไปหาทำเห็ดแล้วก็แกงกัน นี่มาเลยค่ะ เดี๋ยวนะให้แนะนำนะน้องปุ้ยใช่ไหม
ค่ะมาจากนอร์เวย์ค่ะ
นี่มาจากนอร์เวย์มาหาเจ๊พาเพลินเราก็ต้อง
ตาม ตามพี่
เราก็ต้องไกด์นิดนึงค่ะ
เนาะ
ตามคลิปมานะคะตามคลิปมาเจอโดยเฉพาะทีนี้ดีใจมากเลยกอดหน่อยกอดหน่อย
ใช่ค่ะ คนสุรินทร์เหมือนกันด้วย
ใช่ตามมานะคะก็เลย เออน้องจะมาอยากมาดูสวนผักไทยด้วยเนาะเลยมาหานะมาไกลมากแล้วไม่ได้บอกมาก่อนเลยไม่ได้เขียนในในเออเม้นเลยใช่ไหมว่าจะมาใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะแต่บอกที่สวนอยู่
ที่บอกว่าอ๋อบอกที่สวนเราจะมาใช่ไหม
ค่ะบอกที่สวนอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูในนั้น
แต่เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพี่แกจะมาหรือเปล่าหรือว่ามาวันที่เรามาหรือว่างจากงานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกรงใจเนาะ
ใช่ ใช่ไหมมาก็เลยแบบ เออเราจะมาดูเอ่ออะไรนะ
บลูเบอร์รี่
มาดูสวนเห็นแบบเราปลูกค่อนข้างใหญ่เนาะใหญ่ไหมใหญ่ไหม
จะใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
น่าจะ เป็นไร่เนาะ
ตอนนี้จะมาดูบลูเบอรี่อันนี้เรามาดูอะไร
เป็นไร่ได้ เป็นเกือบสองไร่ได้
ดูบลูเบอรี่ พาน้องปุ้ยมาดู สวนบลูเบอรี่ค่ะนี่
โอ้สวยมากเลย
บลูเบอรี่ เมื่อกี้ไม่ได้ให้เอาอันนั้นมาเก็บเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพวกพวกหนูเก็บมาเมื่อวานกับน้อง
กล่องเนาะ นี่ เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวบอกเอ่อเจ้าของสวนในผ่านในคลิปเนาะน้องขอชิมหน่อยนะจ๊ะจ้ะเจ็บเลยจ้ะ <laughs> เออ
<laughs>
บอกน้องผ่านคลิปจ้ะ
ใช่ไหม
<laughs> แล้วน้องไม่ได้อนุญาตเจ๊บอกเก็บเลยจ้ะชิมเลยจ้ะเราบอกแล้วค่ะ
อืม อืม อืมอร่อยหวาน
หวานไหม
หวานค่ะหวาน
ทางนู้นมันจะใหญ่แต่ว่ายังไม่ได้ตัดหญ้าให้เนาะ
อืม
อันนี้ก็มันสุกเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนเจ๊ยังไม่เคยพาทุกคนไปดู เอ่อที่ก็ทำผึ้งนะคะนู่นๆเก็บเลยจ้ะกินแล้วชิมได้ชิมได้
อืม ค่ะพี่หมอดูสิ เจ้าไปฟีน
<laughs>
เขาจะเรียกแฟนหนูว่าพี่
พี่หมอใช่
จ้ะ
แฟน
เป็นหมอ
แฟนก็ทำทำเป็นหมอเขาบอกว่า
จ้ะ
เขาจะทำบ้านแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเขา เขาเป็นหมอเขาไม่สามารถทำเอ่อ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะก่อสร้างได้ <laughs> เขาไม่ได้เรียนมา
เมีย เมียให้เมียทำ
ใช่ไหม นู่นไง
อืม
ที่เขาทำผึ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเนาะยาวนิดหนึ่งนี่ไปด้วยกันเลยจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวไปดูพาน้องปุ้ยมาโอ้ย น้องก็มาอุดหนุนผักไปเยอะแยะเลยล้นรถเลยจ้ะ นี่
ผักสวยๆอื
นี่ใหญ่นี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 ่ใหญ่นี่นี่
ม เนาะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ชิม พี่หมอชิมพี่หมอสมอกกะ เดี๋ยวพี่หมอเดี๋ยวเจ๊จะไปเยี่ยมน้องปุ้ยนะคะ
ไปไปค่ะบรรยากาศสวยมาก
สักพักก่อน บรรยากาศติดทะเลเดี๋ยวไปจ้ะไม่ไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปนอร์เวย์ปีที่แล้วไม่ได้ไปนะ
จ้ะ
ก็จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาสามีไปเดี๋ยวสามีมา
จ้ะ
นี่บี
อื
De snälla men jag vågar inte gå nära.
ม
<laughs> บอกว่าผึ้งน่ะ เขา เขาใจดีนะ อืม แต่ ให้พี่หมอเข้าก่อนเลย พี่หมอดู first <laughs> พี่หมอ go first
ใจดีส่งหวยก็ตายไป
นี่ดู บรรยากาศสวยมาก แดดออกพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
วันนี้เขาแจ้งมาว่าจะฝนจะตก
Der er honningen. Der er honningen.
ยาฮอนหนิง
นี่ ใช่
Honningkopper, ja.
Ekologisk
อืม ไปใกล้ได้พวกเขาอยู่ข้าง ในค่ะ ไม่
Gå og sparke i kassa, så ser du hva som skjer.
อืม
<laughs>
นี่ไม่ข้างในอยู่ข้างนอกด้วยเห็นไหมเขาเพิ่งมาเอาออก
เออแต่แต่เขาเขาเขาไม่อันนี้ค่ะเรา
Ja, der er. Ja.
เราอย่าเข้าไปใกล้มาก
Oi.
นี่ดูนะคะทุกคน
อื
ทุกคนเตรียมตัวนะ
ม
ดู นี่เจ๊ขยายให้ดูอย่างนี้เจ๊ไม่เข้าไปนะ
มันอยู่ข้างหลังพี่ด้วยตัวหนึ่ง
นี่ ดู
Det er lurt å ha sånn nære blå, blåbærplantene så få
นี
อื่ มสบลันน่ะโบลเอ่อพูดเหรอ
lekt. Ja.
เขามาช่วยผสมเกสรเนาะ
แล้ว เขาก็จะมากินอดอกไม้ จากนี่แหละค่ะ ไปเลย
อืมเป็นไร่อยู่
นะ ใช่
เป็นเกือบสองไร่ได้ที่เยอะเนาะ
ปลูก นี่ไปปลูกเลยเก็บอยู่
เนาะ
ใกล้ tourist เยอะปลูกอย่างนี้เลยเขา
จ้ะ ให้เขามาเก็บเอง
ปลูกง่าย ใช่ค่ะ อันนี้เปิดให้เก็บเอง แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ทันเขาก็ให้เราเก็บให้เนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะ ทุกคนโอ้โห my god เห็นมือเจ้ไหมคนลำบากเป็นอย่างเงี้ยเหี่ยวเลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูคลิปเห็ดกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเจ้ไปเก็บเห็ดมา เห็ดสิบสามกิโล เออ
ป้า
สิบห้านาที นี่จ้ะ
อุ้ยสวยสวย
สวย
อืม
โครงการนะจ้าทุกคนจ้าอืมนี่โอ้โหโอ้เยอะมากดู <laughs> เก็บชิมอ่ะ ให้น้องปุ้ยชิม เอาน้องปุ้ยชิม
ขอบคุณค่ะ
นี่ชิมจ้า
ลูกใหญ่ๆหวานหวาน
ลูกใหญ่ๆ มานะ เดี๋ยวเราจะต้องหาโอกาสไป
ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
ไปเที่ยว ไปเยี่ยมเยียนน้องปุ้ยน้องน้องปุ้ยมาเยี่ยมเจ้เจ้ต้องไปหาค่ะ
เนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าเป็นคนสุรินทร์ด้วยกันอีก
อืม อืมค่ะ เดี๋ยวน้องปุ้ยจะเป็นคนจะเป็นคนแรกที่พาเจ้ออกไปจากสถานที่ป่า
หวาน ออกจากป่าไปสู่ป่า
ใช่ไหมออกจากป่าไปสู่ป่าเลยค่ะ มาจากนอร์เวย์ไกลเลยทุกคน มาแบบเพื่อมาเยี่ยมสวนผักเลยแล้วก็ เห็นเจ้พาเพลินที่นี่อืมต้องเจอน่ะ เหมือนมีเซนส์ใช่ไหม เหมือนเจอจะต้องมาวันนี้ ถ้ามาพรุ่งนี้นะ
ไม่เจอ
ไม่น่าจะเจอเพราะว่าพรุ่งนี้ หมอนัดนะจ๊ะอืมหัวเจ้นัดหมออ่ะพรุ่งนี้อ่ะ อืม perfect เนาะ ทุกคนเพิ่งได้ดูเนาะ ไปนี่อุ้ยเนาะ
ใหญ่ๆนั่นน่ะ
ถึงเราจะมาเจอกัน แป๊บเดียวแต่เราก็ จะ follow กันทุกคน เราจะต้อง ได้เห็นกันอีกแน่นอนอ่ะมาเราจบคลิปจ้าน้องปุ้ยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาเรามาเจอกันแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยม
แบบ อืมใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจ๊จะไปเยี่ยมนะจ๊ะเราติ๊กตอกติ๊กตอกกันไว้แล้ว
อือหือ
เราต้องสายเดินทางเราต้องเราต้องไปแหละอืมถ้าน้องปุ้ยมาถึงขนาดนี้เราไม่ไปไม่ใช่เจ๊พาเพลินแน่นอนนะคะ
เนาะ เราจะพาทัวร์
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันนะทุกคนเนาะ
มีโอกาสค่ะ ยินดีต้อนรับ
รอรอโอกาส เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันที่นู่น <laughs> โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้
<laughs>
จะไปส่งน้องปุ้ยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีนะจ๊ะ